ฮะ
แล้วอีนึงหน้าตาดีเด้แต่ว่าอีนึงหน้า
ห้าบาท มึงว่าห้าบาท
ซอยจุพี่น้อง
จักบาทน้ำมัน
ลาบงัว
น้ำมันจักบาท
ขี่มอเตอร์ไซค์
<laughs>
ยังยังเยี่ยมเยี่ยม
นี่เมนูเด็ดเรามาแล้ว ทอด ปาตังกะ
ว่างกลางมุ้งละบอก ปล่อยไปบอกเข้ากลางมุ้งกันน่ะ
หั่นเอาเอาผู้หั่นน้ำแน่เออ
อย่าไม่เอา
เออ
อย่าจู ไว้
อร่อยไม่อร่อยก็ดูคนทำเลย
ไม่
ซอยมือเจ้า
อืมมือจิ้ม
ไปด่าแล้วเห็ดอีหยัง
เป็นเพีย
เหี้ยแก๊สเบิดเด้อนายแก๊สเบิด
ปั๊มหัวได้อยู่
นะ
ปั๊มหัวได้อยู่
พี่ว่าไปแก๊สเบิด
ต้องใส่ได้อยู่บางแดง
ก็ไปใส่รุ่นอื่น
โอ้อ๋อใส่ มันจะเบิดจริง
ค้อนกลางมุ้งละบอก
เอาขวดบ้านก่อนที่ไหน
ปรุงหม้อลงอันนี้ก่อนก็ได้ ไปแห้ง
ไอ้ขี้ใบว่าได้พัดลม
ฮะ บ่ มีแนวบ่บอกอยู่
โอ้ย
อุ้ยนั่งมันขึ้นเหนียวเลยนะ
เนี่ย
เหนียวมันดับ
ไปยังครับ อ้าว
มาดีหน่อย คุณน่ะ
ถามมาเบิดเด้อ ข้างหลังมันเป็นขี้ดินนะ
โอเค
ดี
ส่วนพี่ไอ้คนนี้เลย มันไปเที่ยวเหนือบ่ฮอไปยัง
เอาละ
เนี่ยเขาบอกมาจำ ที่กัน
ลืมอยู่ใส่หยังแน่ดอก
ใส่ ใส่แต่สุรสเท่าละ เกลือให้น้อยก็สอด
จังนัว
เกลือให้หรอ
แซ่บเด้อล่ะโตลูก
ขอขวดลำในเด้อหน่อยหนึง ขวดบ่บ่บ่ขวดดีกว่า
ขั่วโลด
เป็นน้ำมันไม่อยู่
เอออือ แดงจึ่งครึ่งครับพี่น้อง บู นี่ล่ะ
พอพอพอจะมาใส่ไหน เกลือดิ
หัวไก่ว่าวะเก็บเป้ หัวไก่เปิดน้ำแม่
ใส่ลายแห้งดี อืมมันต้อง
หอม
แกนดีคือเลือดเรื่องแดงก็เขาจะใส่ชูรสใส่ข้าวคั่วหลายๆส่วนมากเขาจะใส่ข้าวคั่วหลายๆมันแข็ง
ลาบงัว
ให้เดือดไหลบ่ เบิ้ลนั่น
ใส่บุ
ไปเปี้ยง
พี่น้อง ป้องไป
อือ
อู้น้ำดู
โอ้ตอง ยำได้วะนี่
เราครับขัวไก่ครับพี่น้อง ขัวไก่อันนี้ลาบงัวครับ
โอ้
กำลังคน
นี่เลย
ลาบเลือด
นี่ก็
แดงจึ้งครึ่ง
ได้อีกเหรอ
ไอ้ผมบอก
ว่าว่า
เมาแล้วหรอบอก
เข้ากันจกไว้สิ
เดี๋ยวตัวแกงผ้าเดียว
ใช่เบิดเด้
เทรถ อือ
เอาเลือดสินะ
ลาบงัว
วันนี้เรามาดูลาบกันนะจ๊ะกับผัวอีจึ
สินะเอาหนึ่งนะ
สวัสดีผมชื่อปะจ๊ะผัวอีจึ
ขัวไก่ครับ
มีคั่วไก่นะจ๊ะมีต้มซีนนะจ๊ะโอ้มีลาบซีน มีจุด้วยนะจ๊ะ
ค่อยซาละค่อยซาละ
จุจุจ๊ะจ๊ะจุจุจ๊ะจ๊ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องห่วงเบิ่งเอาเลย
อ้วนปะนี่สิ บอได้บูลลี่
นี่
มาเด้อพี่น้อง
นี่ขอครับพี่น้อง
หัวตัว
ขวดตัว
อืมข้าวไปแบบ
ชุกแล้วได้บ้างเดี๋ยว อิหยัง
จับยน
พอแล้วทำไม
เขาก็ไม่เข้าสึก
ตัวไหนเขาเจ็บอ่ะ
ไม่แม่ ลูกเด้อเบิดดิ
อืมครับครับอืมว่าง
มาดูป่าเลย
นั่นดิไปแม่กูสิบอกมึงไปแล้วกัน กินไหมดื่ม ว่ามันไปไป ขึ้นมาไหม
มันใช่ปะ
ชอบแจงบนไปเลย
หัวเขาไม่
อัดถือ